สบายดีเมื่อนี้มาสานลายมักปิ่นแบบนี้ผู้ใดต้องการสานลายแบบนี้ต้องการสานลายแบบนี้แล้วแมันจดเอาเลยก็ได้เกี่ยมสมุดดินสอเกี่ยมปุ้มเกี่ยมสอมาจดุดว่ามันข้ามจักสินยกจักสินข้ามจักสินเอาจดเอาเลยเนาะอันนี้มีตกตั้งมันนี้ตกสีขาวนี้มีสาเปสิ้นอันนี้เสาเปส้น ตกสีฟ้านี่ตกสานเข้ามานี่แม่นมีสาวห้าส้นห้าสิน้นเขาเริ่มต้นสานเส้นทีหนึ่งเขาเริ่มต้นสานเส้นทีหนึ่งแบบนี้เนาะหมายคขาว่าเขาข้ามเส้นข่าวนี่ห้าสิน้นแล้วยกมาอีกห้าสิน้นข้ามห้ายกห้านี่แล้วก็ข้ามหนึ่งยกหนึ่ง 5, 5, ข้ามห้ายกห้าข้ามหน,นึ่งยกหนึ่งข้ามสี่อันนี้เป็นเส้นที่หนึน 1, 1, ่งนี่ันนี้เส้นที่สองเส้นที่สองนี่แม่นยกหนึ่งยกหนึ่งเส้นนี้ยกหนึ่งข้ามสี่ยกสี่ข้ามสองยกสองข้ามสี่ ยกซี่ข้ามสองยกสองข้ามสามอันนี้มันเส้นที่สองสมมุติเขาสานเข้ามาแบบนี้เสมม้นที่สองันนี้เส้นที่สามเส้นที่สามนี้แม่นยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามไปเลย ข้ามสามสุดท้ายนี่ก็เป็นข้ามสองนี่มันเส้นที่สามวันในเส้นที่สี่เส้นที่สี่นี่แม่นยกสามเส้นข้ามสองเส้นหมายความว่ายกสามข้ามสองแล้วต่อไปยกสองข้ามสี่ ต่อไปยกซี่ข้ามสองถ้าไปก็ยกสองข้ามซี่ยกซี่ข้ามหนึ่งประมาณนี้ในเส้นที่สี่วันนี้เส้นที่ห้าเส้นที่ห้านี้เส้นที่ห้า,รรานี้แม่นยกซี่ข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามห้ายกห้าข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามห้า แล้วยกห้านี่เป็นเส้นที่ห้ามันนี้เส้นที่หกเส้นที่หกนี้แมนข้ามสี่ยกหนึ่งข้ามหนึ่งยกห้าข้ามห้ายกหนึ่งข้ามหนึ่งยกห้าและข้ามห้า อันนี้เส้นที่เจ็ดข้ามสามยกสองข้ามสองยกสี่ข้ามสี่ยกสองข้ามสองยกสี่ข้ามสี่ยกหนึ่งอันนี้เป็นเส้นที่เจ็ด นี่เส้นที่แปดเส้นที่แปดนี่แม่นข้ามสองยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามไปเลยสุดท้ายก็ยกสองนี่เป็นเส้นที่แปดเนาะอันนี้เส้นที่เก้าเส้นที่เก้านี่แม่นข้ามหนึ่งยกสี่ ข้ามสยกสองข้าม2ยก4ี่ข้าม4ยกสองข้าม2ยก3วันนี้เสีนที่สิเสียนที่ 10, สนนินี่แม่นยก5้าข้าม5ยกหนึ่งข้ามหนึ่ง ยกห้าข้ามหยกหนึ่งข้ามหนึ่งยกสี่นี่มันเส้นทีสิบน,นี่เส้นทีสิบเอสดเ้นทีสิบเนี่เมนข้ามหยกหข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามหยกห้า ข้ามหยกหนึ่งข้าม4ี่นนี้น,นี่เันเส้นที่สิบเอ็ดน,นี่เส้นที่สิบสเส้นที่สิบสนี่มันยก1นเส้นยก1นข้าม4ยก4ีข้าม2 ยกสองข้าม4ียกซข้าม2อยกสองข้าม3นี่เป็นเส้นที่สิบสองตัดไปแล้วในเส้นที่สิบสเส้นที่สิมนี่แม่นยกสอง ยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามไปเลยนี่เนาะสุดท้ายในแม่นข้ามสองในเส้นที่ทิพสามสนเข้าไปแล้วอันนี้เส้นที่ทิสี่ สีนที่ชิปนี้แมนยก3ข้าม2องยก2ข้าม4ี่ยก4ข้าม2ยก2ข้ามสยก4ข้ามหนึ่ง ในมันเส้นที่14วันนี้เส้นที่15เส้นที่15นี่แมน่นยกซี่ข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามห้ายกห้าข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามห้าและยกห้า นี่เป็นเส้นที่สิบห้ามันีน้เส้นที่สิบหกเส้นที่สิบหกนี่มันข้ามสี่ข้ามสี่เส้นนี้ข้ามสี่หยกหนึ่งข้ามหนึ่งหยกห้าข้ามห้าหยกหนึ่งข้ามหนึ่งหยกห้าและข้ามห้า นี่เป็นเซนที่ิ6หกอันนี้เส้นที่ิบเจ็นที่ิบนี่เป็นข้าม3ยกสองข้าม2ยก4ี่ข้าม4ยกสองข้ามสองยก4ี่ข้าม4ยกหนึ่ง เซนที kicked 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 ่สิบแปข้ามสองยก3ามข้ามสามยก3มไปเลยข้ามสองยก3แล้วข้ามสามยกสซ้ๆไปเลยสุดท้ายเลยมม่ยก2องเซนที่สิ เส้นที่19นีแม่นข้ามหนึ่งยกซี่ข้ามหนึ่งยกซี่เร็วข้ามซี่ยกสองข้ามสองยกซี่ข้ามซี่ยกสองข้ามสองยกสาม, 2, าม 3. อันนี้เส้นที่สิเส้นที่สาบน,นี่เแม่น ยกห้าข้ามห้ายกหนึ่งข้ามหนึ่งยกห้าข้ามห้ายกหนึ่งข้ามหนึ่งและยกสี่นี่เปนเส้นที่สาวนะุ๊อันนี้เส้นที่สาวอสเส้นที่สาวอสนี่เมนข้ามห้ายกห้า ข้ามหนึยุกหนึข้าม5้ายก5้าข้าม1นึยก1นึแล้วข้ามสนี่เป็นเส้นที่เสาเอ็นี่เส้นที่เสาสอง เส้นที่เสาสองยกหนึ่งข้ามซี่หยกซี่ข้ามสองหยกสองข้ามซี่หยกซี่ข้ามสองหยกสองข้ามสามนี่เป็นเส้นที่เสาสองสานเข้าไปแล้ว วันนี้เส้นที่เสาสามเส้นที่เสาสามนี่เม่นยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามไปเลยยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามสุดท้ายละเม่นข้ามสองนี่เส้นที่เสาสามบ้านี้เส้นที่เสาสี่เส้นที่เสาสี่นี่เม่น หยกสามข้ามสองหยกสองข้ามซี่หยกซี่ข้ามสองหยกสองข้ามซี่หยกซี่ข้ามหนึ่งอันนี้เส้นที่สาห้าเส้นชุดท้ายเส้นที่เสาห้านี้หยกซี่ข้ามหนึ่ง ยกหนึ่งข้ามห้ายกห้าข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามห้าและยกห้าสุดท้ายมีสาห้าเิ้นจะได้ไหลออกมาแบบนี้ ตอนนี้เราก็จัดเปลงให้มันชิดกันนะจัดเปลงโตให้มันเจ็บจัดเข้าหากกันชัดเข่ามันเจ็บแบบนี้ จะได้โดอไหลายออกมาแบบน,นี้ถ้าสนใจสัน่นฟุกสั่นลองบึง